ผมซื้อมือสองมา ราคาพันกว่าบาทนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นของใหม่เนี่ยน่าจะประมาณ 2,000 ต้นๆนะประมาณ 2,200 ถึง 2,400 บาท เล่มนี้เป็นมีดที่ผมซื้อมาจากพี่คนหนึ่งที่เขารับต่อมาอีกที จะเรียกว่ามือ 3 ก็ไม่เชิง เพราะว่าพี่เขาไม่ได้ซื้อไว้เองนะครับ เขาเหมือนกับ ลงขายให้กับเจ้าของเก่าที่เป็นเจ้าของที่ใช้งานนะครับ กล่องไม่ได้มีมาด้วยนะ เจ้าของเก่าเขาน่าจะทิ้งไปแล้วนะครับ นี่คือ Kershaw Camp 10 นะครับ Camp 10 ซึ่งจริงๆ เจ้ามีดรุ่นนี้ผมมีแผนจะซื้ออยู่แต่เป็นตัวด้ามสีแทนนะครับน้ำตาล แต่ไม่เป็นไรนะครับไหนๆก็มีมือสองมาแล้ว แล้วก็มันเป็นเวลาที่ ผมจะต้อง ซื้อสักทีนะครับ ก็ได้มาเจ้าตัวนี้นะครับ ในแอปส้มแอป ฟ้าพวกนี้นะครับ มีของปลอมด้วยนะครับ ต้องระวังเนาะถ้าราคาถูกผิดปกติ แล้วก็ดูไม่เป็นนะครับว่าแท้หรือปลอมเนี่ยต้องระวังด้วย เพราะว่ารุ่นนี้มีปลอมด้วยนะครับ แต่นี้เป็นมีดแท้ ตัวมีดก็จะมาเป็นมีด fixed blade คือพับไม่ได้นะครับ เป็นปลอกเก็บ ปลอกเขาจะเป็นพลาสติก injection mold คือเป็นพลาสติกฉีดเข้าเบ้านะครับ โดยมี eyelet หรือว่าตาไก่นะครับ ยึดไว้ทั้งหมดเลย ส่วนปลายก็จะมีรูสำหรับร้อยเชือกด้วย แล้วก็ส่วนปลายมีรูระบายน้ำออกอยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับ ปกติเราจะเห็นรูระบายตรงนี้ แต่นี้เขาออกแบบมาคือรูอยู่ตรงปลายของตรงนี้พอดีนะครับ ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับผม ส่วนอุปกรณ์ยึดจับซองก็จะเป็นแถบไนลอนนะครับ ยึดไว้ด้วยเวลโครเป็นสีดำสามารถจะแกะออกนะครับ เพื่อถอดออกและย้ายตำแหน่งได้ด้วยนะครับ แล้วก็ บริเวณของซองเนี่ยจะมีตัวหนังสือ Kershaw นะครับอยู่แล้วก็ retention หรือตัวล็อกมีดไม่ให้หลุดออกจากซองเนี่ยใช้สายเข็มขัดนะครับรัดบริเวณกาดด้านหลังตรงนี้อ้อมมา ตัวห่วงเข็มขัดสามารถจะใส่เข็มขัดได้นะครับร้อยเข็มขัดขนาดกว้าง รวมถึงสามารถจะอ้าออกแบบนี้นะครับเพื่อถอดเร็วโดยที่เราไม่จำเป็นต้องถอดเข็มขัดออกก็ได้นะครับ ก็จะเป็นห่วงที่อยู่ต่ำกว่าแนวเอวเล็กน้อยเวลาพกนะครับ ตัวด้ามก็จะอยู่สูงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองชั่งน้ำหนักดูแล้วกันว่าเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้หนักเท่าไหร่นะครับ ผมคิดว่าน่าจะประมาณเกือบ 2 กิโลหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ชั่งทั้งซองเลยนะ ทั้งซองทั้งมีดทั้งอะไรทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ถึงนะครับ หนักแค่ 728 กรัมนะครับ รวมซองด้วย ถ้าเป็นมีดอย่างเดียวก็ ปลดแพ็คนะครับ ตัวสายรัดตรงนี้แล้วก็ดึงมีดออกมานะครับ จะลองชั่งดู เฉพาะตัวมีดอย่างเดียว อยู่ที่ 527 กรัมนะครับ 527 ก็เป็นน้ำหนักที่ไม่ได้มากเกิน ครึ่งกิโลนะครับ มีดตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างจะพบเห็นได้บ่อยใน community มีดไม่ว่าจะเป็นมีดแท้มีดเทียม รวมถึงอาจจะเป็นตลาดมีดที่ออกแนวดีไซน์มาเพื่อความเท่นะครับ ไม่ได้ออกมาใช้งาน แต่ตัวนี้เขาก็ออกแบบมาให้ใช้งาน ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า Camp 10 นะครับ CAMP Camp ที่แปลว่าค่ายนะครับ เข้าค่าย 10 ก็คือน่าจะเป็น ความยาวใบประมาณ 10 นิ้ว จริงๆ อาจจะยาวกว่านั้น อาจจะเป็นเล่มเวอร์ชัน10 อะไรแบบนี้ โดย ตัวใบนะครับก็จะเป็นทรง recurve บางคนเรียกทรงกูรุคานะครับ หรือว่า Krukri นะครับ ก็จะเป็นลักษณะคือสันใบจะมีความโค้งลงนะครับ ส่วนปลายต่ำลง แล้วก็บริเวณคมด้านหน้าจะมี belly หรือว่าท้องมีดที่โค้ง ด้านในก็จะเป็น recurve คือเว้าขึ้นนะครับ ตรงนี้โค้งลงนะครับ ตรงนี้โค้งขึ้น ซึ่งการดีไซน์ใบลักษณะนี้นะครับ ก็ออกแบบมาเพื่อ swing weight หรือว่าน้ำหนักในการเหวี่ยงฟันเนี่ยที่ดีหนักไปทางด้านหน้าบริเวณตรงนี้นะครับ จะมีเนื้อโลหะเยอะ สามารถจะเหวี่ยงสับได้สะดวก ส่วนด้านในตรงนี้นะครับ จะเป็นส่วนที่เกาะเกี่ยวกับวัสดุ ซึ่งใช้งานละเอียดกว่า แล้วก็ใช้เป็นส่วนที่ใช้ตวัดเกี่ยวเถาวัลย์ได้ด้วย เดี๋ยวเราลองวัดคร่าวๆกันก่อนแล้วกันนะครับว่ามีดเล่มนี้ยาว overall เท่าไหร่ ผมจะลองวัดตั้งแต่บริเวณท้ายจนถึงปลายเลย อยู่ที่ 41 เซนติเมตรนะครับ หรือ 16 นิ้วนะครับ ถ้าวัดเฉพาะที่ใบเท่านั้นเลยนะ ตั้งแต่บริเวณกาดจนถึงปลายใบ มีความยาวอยู่ที่ 10 นิ้วพอดีนะครับ 25.5 เซน ก็เป็นที่มาของชื่อว่าชื่อรุ่น Camp 10 Camp 10 มันมีรุ่น Camp 6 หรือ Camp 8 ด้วยไม่รู้นะครับ แล้วก็บริเวณกาดจนถึงบริเวณส้นด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วพอดี นะครับ ใบ 10 ด้าม 6 นะครับ ก็เป็น 16 นิ้ว overall น้ำหนักครึ่งกิโลนะครับ 500 กว่ากรัมเนี่ยก็จัดเป็นน้ำหนักที่เหมาะมือดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานถางฟันเถาวัลย์กิ่งไม้นะครับ ที่ไม่ได้ใหญ่มากเกินไป แบบประมาณไม่เกิน 2 นิ้วนะครับ สับฟันต้นไม้อะไรพวกนี้นะครับ ล้มต้นไม้ที่ไม่ได้ใหญ่มากได้ ฟันถางกิ่งไม้ขนาดเล็กนะครับ หรือว่าเถาต่างๆ น่าจะสะดวกดี แล้วมีดเล่มนี้ก็ใช้งานมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ สภาพก็มีร่องรอยการใช้งาน การลับคมเจียใบเล่มนี้เป็น Sabre grind นะครับ บางคนจะบอกเป็น hollow แต่ผมว่าเป็น saber มากกว่า ลักษณะคือจะเป็นการลับคมขึ้นด้านบนนะครับ แล้วก็ตามแนวใบไปเลยนะครับ ลักษณะใบก็ saber ก็จะลงมาแบบนี้นะครับ ซึ่งปลายเนี่ยสามารถใช้แทงทะลวงได้ประมาณหนึ่งนะครับ ใช้เป็นเครื่องมือมากกว่าแทงแซะงัดอะไรแบบนี้ เพราะว่าสันใบค่อนข้างหนา ผมจะลองวัดสันใบให้ดูนะครับว่าหนาเท่าไหร่นะครับ หน่วยเป็นมมเนาะ 4.9 มม นะครับ บางทีเขาก็จะปัดขึ้นเป็น 5 มม ไปเลย 5 มิลนะครับ 4.9 มิล ก็มีความหนาที่เหมาะสมดีนะครับ น้ำหนักต้องบอกเลยว่าจับแล้วรู้สึกว่า swing weight จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ส่วนหัว หนักไปทางหัวหน่อยนะครับ เหมือน sweet spot เขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนที่ใช้ฟันผ่าสับเนี่ยน่าจะเป็นช่วงตรงนี้ประมาณ 3-4 นิ้วตรงนี้นะครับ เป็นช่วงที่สับฟันแล้วถ่ายแรงกระแทกได้ดีที่สุดเลย ส่วนด้านในตรงนี้นะครับที่ผมบอกก็คือสามารถจะใช้เป็น มีดที่ใช้เหลานะครับ หรือว่าทำงานที่ละเอียดมากกว่าได้นะครับ บางคนบอกผมรูปอย่างนี้กลัวบาด จริงๆ ถ้ามุมผมทำอย่างนี้นะครับ เพียงแต่ดูอย่างนี้มันเหมือนกับนิ้วผมรูปไปตามคมจริงๆไม่ใช่นะ ผมกระดกคมขึ้นนะครับ เรารูปอย่างนี้ให้ดู ก็คือเป็นการใช้งานละเอียดนะครับ เหลา ผ่าปอกอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นฟันฐาน แล้วก็ตรงปลายใช้แทงด้วย ผิวเนี่ยเป็นสีดำนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ทราบว่าเขาใช้กรรมวิธีเคลือบอะไร แต่เดาเท่าที่ดูเนี่ยน่าจะเป็นไทเทเนียมคาร์โบไนไตรนะครับ เป็นสีดำออกแนวเทาๆ ถ้าลองสังเกตที่บริเวณเนื้อโลหะ จะเห็นถึง ลายของ grinding ที่เนื้อโลหะนะครับ แล้วบริเวณตรงนี้จะมีรหัสชื่อรุ่นคือ 1077 นะครับ ผลิตโดย KAI บริษัทแม่ของ Kershaw กับ Zero Tolerance นะครับ บริเวณด้ามจะมีสัญลักษณ์ Kershaw เป็นพลาสติกแข็งสีเทานะครับ ทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็ ตัวโครงสร้างมีดเป็น full tang นะครับ แต่ว่าด้ามเนี่ยเขาจะใช้ด้ามแบบ overmold ก็คือใช้พลาสติกไนลอนเนี่ย หล่อทับตัวโครงสร้างใบมีดข้างใน ยึดไว้ด้วย Torx อีกทีหนึ่งนะครับ หัวท้ายฝั่งละ 2 ตัว ส่วนของรูตรงนี้นะครับ คาดว่าน่าจะเอาไว้ร้อยเชือกเพื่อทำเป็น safety guard ด้านหน้านะครับ ท้ายก็มี lanyard เหมือนกัน ตรงนี้ด้านหน้าก็มีนะครับ อาจจะใช้เป็น lanyard หรือว่าอาจจะใช้เป็น safety guard เมื่อร้อยเชือกเข้าไปก็ได้ ใช้พันกับตัวด้ามไม้หรือว่าด้ามโลหะยาวๆ เพื่อยืดระยะของการใช้งานเป็นเหมือนเป็นหัวหอกนะครับได้ด้วย ส่วนของด้านหน้าจะมีการ์ดด้านบนและด้านล่างนะครับ ป้องกันนิ้วถลำไป แล้วก็ลักษณะของการออกแบบด้ามจะเห็นว่าสันด้ามเขาจะโค้งลงนะครับ โค้งขึ้นแล้วก็ลงแบบนี้ ด้านล่างก็จะมี finger guard ด้านหน้า แล้วก็มี beak ด้านหลัง ซึ่งเวลาเราจับใช้งานเนี่ย ถ้าคนที่ต้องการจะ choke ไปด้านหลัง choke หมายถึงแบบเขย่า shake แบบเนี้ยนะครับ เพิ่มระยะในการฟันและเพิ่มแรงเหวี่ยงโมเมนตัมเนี่ย ก็สามารถจะ grip มาถอยหลังตรงนี้นะครับ ก็ยังไม่ทำให้มีดหลุดมือออกไปได้ง่าย เพราะว่าส่วนตรงนี้จะบานออกนะครับทำให้เวลาเราเกาะเกี่ยวเนี่ยมือก็สามารถที่จะป้องกันมือสไลด์หรือว่าถลำลงมาด้านหลังได้นะครับ ประกอบกับลายด้ามแล้วก็การออกแบบด้าม ซึ่งจะสังเกตดูว่าด้านหน้าตรงนี้จะเว้าป่องตรงกลางแล้วก็จะเว้าอีกนะครับทำให้เวลากำใช้งานเนี่ยต้องบอกว่าเป็นมีดที่จับสบายมือแล้วก็จับสะดวกมากเล่มหนึ่งเลย ส่วนวัสดุที่เป็นสีดำตรงนี้จะเป็นยางสังเคราะห์นะครับ ซึ่งถ้าใครกังวลเรื่องของการแพ้ยาง นะครับ เปื่อยมือแบบคันระคายเคืองแพ้ยางพาราธรรมชาติเนี่ยตัวนี้แก้ไขเพราะว่าตัวนี้เป็นยางสังเคราะห์นะครับ ก็ไม่ทำให้แพ้ ส่วนยางเนี่ยก็ grip หนึบมือดี พร้อมกับลาย diamond และลายกันลื่นทั้งบริเวณด้านหลัง ด้านข้างแล้วก็ด้านล่างนะครับ จับสะดวกดี ส้นเนี่ยแม้ว่าจะเป็น full tang ก็จริงนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีเนื้อโลหะโผล่ออกมา ใช้ทุบอะไรก็ต้องระวังตัวด้ามถลอกหรือเสียหาย และสังเกตดูว่า ตัวกาดก็จะมีรอยถลอกอยู่แล้วนะครับ เพราะเป็นมีดใช้งานธรรมดานะครับ ของมีดใช้งานที่อาจจะมีร่องรอยการถลอกการขูดขีดอยู่บ้างนะครับ แต่ก็เป็นมีดที่ผมซื้อต่อมาราคาพันกลางๆนะครับ ราคาเต็มๆใหม่ๆก็ประมาณ 2,000 ต้นๆนะครับ ก็ถือว่าคุ้มไหมก็จะซื้ออยู่แล้วนะครับ ได้มือ 2 มาใช้งานไปบ้างแล้วก็ไม่ได้เป็นไรนะครับ ไม่ได้ซีเรียสจริงๆผมจะได้สีแทนมากกว่า สีแทนเนี่ยซองเขาก็จะเป็นสีแทนนะครับ อันนี้เป็นซองดำผมก็ไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้วเขาทำเวอร์ชันดำล้วนมาไหมทำเวอร์ชันสีเขียว OD มาไหมนะครับ นี่คือ Kershaw Camp 10 นะครับ จะซื้ออยู่นานแล้วได้ฤกษ์ซื้อสักที ส่วนโลหะใบเนี่ยมันเป็น 65 MN NM อะไรไม่รู้นะครับ แมกนีเซียมแมงกานีสไนโตรเจนอะไรไม่รู้ ไม่ใช่สเตนเลสนะครับ เป็นประเภทเหล็กที่ใช้ทำใบเลื่อยหรือว่า spring steel นะที่มีความยืดหยุ่น ซึ่งเหมาะกับการใช้งานฟันกระแทกแล้วใบหนาเกือบ 5 มิล กับลักษณะเป็น recurve แบบนี้ก็ฟันถางเกาะเกี่ยวได้ดีนะครับ เป็นมีดแคมป์ใช้ฟันถางใช้งานในแคมป์ในค่ายได้นะ บางคนบอกเป็น tactical มันไม่ใช่นะ มันเป็นมีดใช้งานในแคมป์ใช้งานแบบในป่าหรือว่าใน การ camping มากกว่านะครับ นี่คือ Kershaw Camp 10 นะครับ พี่ๆก็ดูรีวิวย้อนหลังใน playlist Kershaw แล้วก็ ZT ได้ หรือว่า playlist Sharp ถ้าอยากจะดูรีวิวอะไรที่สงสัยว่าผมเคยรีวิวไปหรือยัง กด search ในช่องได้เลยนะครับ ยี่รุ่นยี่ห้อมีอะไรก็ search ไป ไม่เจอคือยังไม่มีรีวิว แต่ถ้าเกิดสนใจอยากจะให้รีวิวอะไร ก็พิมพ์มาไว้ตรงข้อความคอมเมนต์ได้นะครับ ถ้ามีโอกาสจะนำมาให้รีวิว จะซื้อมาจะยืมมาอะไรก็แล้วแต่ ขอบคุณมากๆเลยแล้วผมเป็นผู้ใช้งานนะครับ ไม่ใช่ร้านขาย เรื่องราคาไม่ใช่ปัจจัยหลักในการรีวิว แต่เป็นเรื่องการออกแบบแล้วก็เหตุผลในการซื้อมาใช้นะครับ แล้วเจอกันใหม่episode หน้า ดูการใช้งานได้เลยนะครับ ไม่รู้ต้นคลิปหรือว่าท้ายคลิป บ๊ายบายครับ HEBI RAIDEN out.